สูตรหมักหมูนุ่ม วิธีการง่ายๆ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์ สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวอีกครั้งวันนี้จะมาหมักหมูให้นุ่มๆนะ วันนี้พี่บ่าวจะใช้สะโพกหมูนะ ซึ่งพี่น้องสามารถที่จะเลือกส่วนไหนก็ได้นะสำหรับสูตรนี้นะ เพราะว่าหมักยังไงก็นุ่มแน่นอน อันดับแรกนะก็ แล่เนื้อนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็พยายามหั่นให้เป็นไปตามลายของมันก่อน เนื้อสะโพกนี้มันก็จะบิดไปมาตามรูปทรงนะของกล้ามเนื้อนะอืม ตรงนี้ประมาณนี้ได้ ลักษณะของการหั่นนะ ก็จะหั่นตามรอยขวางนะ อย่างนี้ก็สามารถที่ใช้ได้ อ่า แล้วก็ส่วนนี้ ประมาณนี้ เล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับเมนูที่พี่น้องเอาไปใช้นะ แต่ถ้าทำใหญ่ไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเวลาเราหมักเสร็จแล้วนะ ถ้าต้องใช้เมนูที่ ละเอียดเล็กอะไรเงี้ยก็มาหั่นหรือว่ามาสับเพิ่มได้นะ ถ้าร้านอาหารทำนะ ลักษณะนี้เขาจะแล่ออกหมดนะ แต่เราทำกินเองก็ใส่ไปเลย อืม มันบางๆ ประมาณสามมิลนะพี่น้อง ไม่ถึงกับบางมากอะสามมิล นะ ก็ได้เนื้อแบบนี้เลย เดี๋ยวทำส่วนนี้เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนการหมักกัน ละก็หั่นเสร็จเรียบร้อยพี่น้องนี่ อืมก็ได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนการหมัก สิ่งที่ต้องใช้สำหรับสูตรนี้ก็คือ เบกกิ้งโซดา นะ หนึ่งช้อนชาสำหรับหมูหนึ่งกิโล แล้วก็เติมน้ำลงไปก่อน ประมาณหนึ่งร้อยซีซี แล้วก็คนให้ละลาย สูตรนี้นะเชฟป้อมกระทะเหล็กนะพี่น้องเขาแนะนำไว้นะ ก็ขอบคุณเชฟป้อมกระทะเหล็กนะ พี่บ่าวก็นำสูตรมาแชร์พี่น้องต่ออีกรอบนึง ก็เอา เบกกิ้งโซดานะที่ละลายน้ำนี่มาใส่ ทีนี้ก็ทำการคน ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้องนะ แบบนี้ ให้หมูเนี่ยมันดูดซึมเอาน้ำเบกกิ้งโซดาเข้าไปในด้านใน เดี๋ยวน้ำที่เราใส่นี่ก็จะหายเข้าไปในหมูทั้งหมดเลยก็ทำแบบนี้นะ พี่น้องเห็นเมื่อกี้น้ำหนึ่งร้อยซีซีเห็นไหม มันก็ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูนะ แล้วก็จะทำปฏิกิริยาทำให้หมูเนี่ยเนื้อนุ่ม อ่าเรียบร้อยพี่น้องอ่าดูน้ำหมดแบบนี้ อืม ไม่เหลือเลย นะ และทีนี้ ส่วนผสมที่จะใช้ต่อมาก็พี่บ่าวก็จะใส่น้ำมันหอยนะทั้งหมดสามช้อน เอาละสามช้อนแบบนี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสามช้อนเหมือนกัน หนึ่งช้อน สอง สาม ต่อมาเพิ่มความหอม นะก็คือน้ำมันงา ก็ใส่หนึ่งช้อนนี้ได้ แล้วก็น้ำตาล อืมอ่าหนึ่งช้อนพอดี พี่บ่าวก็ใส่พริกไทยป่น สองช้อน สองช้อนชานะพี่น้อง ก็อันนี้ก็ดูลักษณะการนำไปใช้งาน นะถ้าบ้านเรามีเด็กอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้ ส่วนผสมที่ใช้เท่านี้นะ เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะคนให้ส่วนผสมนี่มันเข้ากัน นะเดี๋ยวน้ำต่างๆเหล่านี้นะก็จะหายเข้าไปเหมือนกันนะ หอมน้ำมันงาเลย นะสังเกตดูเบื้องต้นนี่ น้ำส่วนผสมที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้หายไปหมดแล้ว นะมีการดูดซึมเข้าไป อุ้ยพี่น้องพี่บ่าวลืมใส่อีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งมันนะเดี๋ยวแป้งมันมาใส่ นี่แป้งมันหนึ่งช้อนแบบนี้เลย ก็ใส่แป้งมันลงไปแล้วก็คนแบบนี้ เอาละประมาณนี้พี่น้องเรียบร้อย แล้วก็เก็บเอาไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ยังไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะพี่น้องนะ พี่บ่าวก็หมักไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บนะจับดูนะรู้เลยว่ามันนุ่มนะพี่น้อง ก็เก็บได้เลยพี่น้องนะพี่บ่าวก็จะใส่แบบกระปุกแบบนี้ ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนคนแล้วก็แต่ละครั้งที่พี่น้องทำนะ เพื่อสะดวกในการเอาออกมาใช้นะ ใส่เป็นกล่องแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ปิดเก็บ ก็เรียบร้อยพี่น้องนะวิธีการหมักหมูนุ่มนะ ก็วิธีเก็บก็เอาไปเก็บใต้ชั้นของช่องฟิตนะ ก็จะเก็บได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์เอาละแล้วพบกับวิธีการทำอาหารและก็เมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกนะวันนี้พี่บ่าวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง